สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุตุฯ ประกาศฉบับที่ แปด สำหรับสภาพอากาศในประเทศไทยในตอนนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณ อธิบดีกรมอุตุได้ออกประกาศกรมอุตุเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ แปด วงเล็บ หนึ่งเจ็ดสองทับสองห้าหกสาม มีผลกระทบจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้ระบุว่าร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลงประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางพื้นที่กับมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬชัยภูมิและขอนแก่นภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทั้งนี้ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ